สวัสดีครับผมบ่าววี.ออนทัวร์ Channel ครับกับช่องเที่ยวไทยที่ไหนดี ก็วันนี้มื้อนี้ก็ผมก็ <coughs> อยู่ผู้เดียวครับอยู่ผู้เดียว แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่อยู่นำกันครับ ไปโรงพยาบาลอยู่ครับ ไปตรวจสุขภาพอยู่ ว่าร่างกายสิบ่ไหว ครับมื้อนี้ผมก็เลยอยู่ผู้เดียว ผมก็เลยต้องต้อง ขนทรายเองครับ ขนทรายเอง ขนปูนเองยกปูนมาใส่เอง นะการผสมปูนนะครับ การผสมปูนผม ผมจะใส่อยู่ สี่บุ้งกี่ครับ สี่บุ้งกี่ต่อ ปูนเครื่องลูกครับเพราะปูนซุมื้อนี้ก็ประมาณสี่สิบโลครับสี่สิบโลก็ใส่เครื่องถุงเครื่องถุงก็ยี่สิบโลนะครับ ในการ ก่ออิฐนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ผมก็ต้อง นะ กินเองส่งเอง ไปตาม ยถากรรมไป ทรายก็อยู่ไกลจักหน่อยนะครับ เพราะก่อปิดก่อปิดมาแล้วครับ ก็ต้องพยายาม ทนเอา ครับ พอคนอื่นก็ไป ตั้งงานอยู่ในกรุงเทพ ตั้งงานอยู่ ซีคอน ระหว่างศรีนครินทร์กับบางแค ซีคอนบางแคแล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ฉะนั้นผมอยู่ ที่คลองหลวงนี่ผมก็ต้อง อยู่สองคน อยู่สองคนแต่ว่าอีกคนหนึ่ง นะหลังจาก ฉีด <laughs> วัคซีนมาแล้ว ตอนแรกก็ดีๆอยู่ แต่พอไปมา เข้าสองสามสี่อาทิตย์เข้าไป เริ่มมีอาการนะครับว่าหน้ามืดเนียง ก็ต้องบอกให้ไปหาหมอ ครับฉะนั้นผม แต่ผมนี่บ่ต้องห่วงครับ มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่นเขาฉีดเอ่อซิโนแวคแล้วก็ไอ้นี่ เอต้า ร่วมกันเป็นแถบๆครับ แต่ผมฉีด ไฟเซอร์สองเข็มครับมีผมผู้เดียวที่นี่แหละครับที่ คงทนอยู่นี่ไม่มีอาการ เอียงทั้งนั้นเลยครับ ผมเฮ็ดงานได้สบายๆ คนอื่นเขาร่วงกันเป็นแถบครับ บ่เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่ง นะครับแต่ผมสู้งานได้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ฉีดเข็มแรกมา ฉีดเข็มแรกมา ก็บ่เป็นหยัง ฉีดเข็มสองมาก็บ่เป็นหยัง ก็ยังสู้ได้สบายๆเท่า สู้มือนี่ครับ แต่อาการของผมที่ผมใส่ เอ่อ ตามข้างหลังนั้นเพราะผมปวดเอวครับเพราะผมปวดเอวเวลาก้มเวลาก้มอย่างนี้มันปวดเอวปวด แต่ เวลาปวดมาหลายๆแล้วผมก็จะเอาเครื่องนวด นะครับเครื่องนวด ช่วย ผ่อนคลายไป บ่ได้ ได้ยากิน ถ้ามียากินก็ก็จะ ช่วยบรรเทาไปสักหน่อยนึง ถ้ายานั้นมันจะยา กระจายเส้นถ้ายาคลายเส้นคลายเส้นคลายอย่างนี้กินเข้าไปมันก็จะช่วยอีกจังหน่อย แต่ผมมียาคลายเส้นที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ สี่สิบ ที่ขาดบ่ได้เลย นั่นคือสิ่งที่ผมเฮ็ด เวียกได้ ตามปกติ นะครับ ถ้าบ่มีสี่สิบนี่ผม อยู่บ่ได้นะครับ มันจะปวดจะมันจะปวด ล้า แต่ว่าบ่ได้ กินพร่ำเพรื่อครับกินเพื่อ เฮ็ดเวียกได้ นะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ก็ นี่แหละครับ กินเองส่งเอง อยู่ผู้เดียว ขนทรายเองสมปูนเอง นะครับ สมปูนเอง แล้วก็ ก่อเอง คือก่อ แถวล่างไว้ให้เขาก่อนนะครับเพื่อ อาจเขาตั้งงานในกรุงเทพเรียบร้อยแล้วเขาก็จะ เขาจะส่งคนเข้ามาก็คือให้เขา ก่อ ขึ้นไปอีก สองเมตร ผมก่อนะครับผมเมตรกว่าแล้ว คือ ก่อขึ้นไปอีกห้าแถวครับก่อขึ้นไปอีกห้าแถว พอผมก่อไปห้าแถวให้เขาก่อไปอีกห้าแถว แต่โซนออฟฟิศพุ่นมันจะขึ้นอยู่ที่สามเมตร ก็ต้องรอต้องรอเอ่อ ขึ้นชั้นสองเสียก่อนถึงจะก่อไปได้นะครับ นี่แหละครับหลังจากมาปูนมานี่เรียบร้อยก็เดี๋ยวมาส่งครับส่งส่งส่งให้เข้ากันครับ ส่งทีละเครื่องครับปูนเครื่องลูก ปูนเครื่องลูก ทรายซีบุกีนี่ก็ น้ำอย่าหลายนะครับน้ำแค่ครึ่งถัง ผสมเข้าไปให้มันเหนียวเหนียว อย่าให้มันเหลวนะครับปูนกอต้องให้มันเหนียวเหนียวแข็งๆนะครับ คือสูตรของผมนี่ก็คือ ทรายซีบุกีครับ ปูนเครื่องถงนี่ คือพอดีเลยครับ ตอนแรกสั่งไอ้ ปูนสำเร็จมา ปูนสำเร็จปรากฏว่า มันบ่ได้หลายครับ ปูนสำเร็จนี่สู้ ปูนเขียวมันแล้วเอามาผสมทรายเอาเอง มัน ได้หลายกว่าครับ เพราะปูนปูนสำเร็จนั่นถุงหนึ่ง มันจะได้อยู่ประมาณ สามถังกว่า ว่าถึงสี่ถังนะครับ แต่อันนี้ ทรายซีมุกีกับปูนเครื่องถุง ได้หลายกว่าครับ หลังจาก ส่งปูนข้นอย่างเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้ก็จะเริ่มก่อครับ เริ่มก่อแถวแรกก่อนแถวแรกมันจะยากนิดหน่อย เพราะว่า ระดับพื้นมันมันบ่ได้กันครับ พื้นต่ำพื้นสูง นะครับ ต้องวาง แถวแรกเสียก่อนนะครับ คือก่ออิฐ รอบโรงงานนี่ฐานแรกก็คือ ต้องฝังเหล็กครับฝังเหล็กไว้ก่อนฝังเจาะ เจาะเสียบเหล็กเสียบเหล็กไว้ก่อนนะครับ เจาะเสียบเหล็กเพื่อเป็นฐาน ที่ความมั่นคงแข็งแรงที่ว่า อิฐจะบ่ได้ล่มครับ คือ เวลาใส่เหล็กก็คือ ก้อนเว้นก้อนครับเว้นก้อน บ่ได้ไว้แค่เชื่อมเชื่อมแค่ อยู่ที่เสานะครับ ของผมเนี่ยผมจะวิ่งยาวเลยครับ ห้องห้าเมตรผมวิ่งยาวห้าเมตรนะครับเส้นเดียว วิ่งห้าเมตรเชื่อมติดกับเสาไว้เลย แล้วก็เชื่อม ตรงกลางตรงกลางไว้ นะครับ เชื่อมลักกลางลักกลางไว้ เพื่อให้ ความมั่นคงแข็งแรงเพราะว่า เพื่อกันนะครับ ไม่ให้อิฐล่มอิฐยังไป นะครับ คือเว้น ใส่เหล็กนี่ใส่ก้อนเว้นก้อนนี่ มันแข็งแรงครับ ถ้าเหล็กสั้นก็ ออกจากเทียบจากเสามาก็ประมาณ สามสิบเซน ได้ครับ แต่ถ้า ก่อไปสักสามสามแถวนี่ก็ ใส่เหล็กยาววิ่งเลยครับวิ่งเป็นเส้นเดียวเลย นะครับห้ามต่อห้ามอย่างครับ
ก่อช่องนี้เสร็จ
คือผมจะต่อผมจะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อแบบนี้คือ มันเป็นห้องห้าเมตร
ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้าแถว
มันระยะยาว
ทีนี้ก็จะ
ฉะนั้นก็คือต้องใส่เหล็กยาววิ่งอย่างเดียว
มาต่อตรงนี้
นี่ก็หลังจากตอน
ตรงนี้
ช่วงเช้านะครับผมก่อห้องนั้นเรียบร้อยบัดนี้ผมก็มา
แต่ตัว
จัดการห้องนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับอยู่ผู้เดียว อยู่สองคนก็ซ้ำกันกับอยู่ผู้เดียว นัก อยู่ที่ผู้เป็นครับผู้บ่เป็นเขาบ่ได้หัวซ่าครับ เฉพาะผู้เป็น นักเอาการ ผู้บ่เป็นเขา คืออยากซอยเขาก็ซอยเขาบ่อยากซอยเขาก็นั่งเบิ่งซื่อๆเนี่ยครับ ผมก็ บอกอย่างบ่ได้เลยครับ เพราะผม บ่มักใส่คนครับบ่มักใส่คนแล้วก็บ่มักเว้าเลยครับ ผม มีอย่างผมเฮ็ดเอาเองเลยครับ อยากได้อย่างผมหาเอาเองเลย ผมบ่อยากใส่คน ใส่คนแล้วไม่มีปัญหา
รอบบ่าย ได้สามแถว รอบบ่ายได้สามแถว
ผมบอกได้คำเดียวว่าเออ ถ้าพอใจเฮ็ดก็เฮ็ดนะถ้าพอบ่ใจเฮ็ดก็
ได้ ขนทรายเอง
จะนั่งเบิ่งก็ได้
ผสมเอง
แต่เวลา
ปรุงเองกินเอง
ผมบ่เฮ็ดนั่น
อยู่คนเดียว
มีแต่คนเว้าให้นะ
วันนี้ก็ได้
อันนี้ก็
ตามนี้นะครับ
อย่ามาถือสากันนะครับ อย่าเอามา
หลังจากเสร็จ
ปฏิบัติตามกับผมนะครับเพราะผมเป็นคน
เสร็จแผงนี้เสร็จ ก็ มาต่อแผงนี้
บ่เว้าหลายนะครับ
ได้อีกสามแถว
ผมมักเฮ็ด มีงานเฮ็ดผมเฮ็ดครับ
คนเดียวมัน
บ่มีงาน
อย่างว่า
ผมอยู่ซื่อๆแค่นั้นแหละครับ
ทั้งปวดหลัง เอว
เรื่องการเรื่องงานเนี่ยผม
วันนี้ก็อยู่คนเดียวด้วย แล้วก็อยู่คนเดียว
ผ่านมาหมดแล้วครับ
ก็เลย
ไม่
ลำบาก
บ่สนว่างานจะยากจะจะจะยากจะอันนี้ครับ
ปวดหลังปวดหลังมาก
เพราะผมผ่าน งานมาทุกทุกขั้นตอน
ทำคนเดียว ส่งเองกินเองเนี่ย
นะ งานก่อสร้างผมก็เฮ็ดงาน งานไฟผมก็เฮ็ด
เขาไม่สู้เลย
งานเชื่อมผมก็ผมก็เฮ็ด เอาทุกอย่างครับ ที่เป็น วิชาติดตัวของของตัวเองเอาทุกอย่าง
ตรงนี้ก่ออีกสองแถว เชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็ก
บ่ได้
เหล็ก
ตำนี้ว่าอันนั้นอันนี้ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนะครับ
วิ่งยาว วิ่ง วิ่งยาวเหล็ก
ฉะนั้น
เหล็กสามหมุน
มันเป็นวิชาติดตัวของ
วิ่งยาว ขึ้น
ตัวเองไป
ขึ้นอีก สองแถว
ตลอดชีวิตนะครับ
สองแถวแล้วจบ แล้วก็
พอจับงานมานี่
ก็มาช่องนี้
เราจะรู้เลยว่าเอองานตัวนี้เรา
มาช่องนี้
จะเฮ็ดแบบใดไปใดไป
แล้วก็ช่องต่อไปต่อไป
คนอื่นจะเอานำหรือบ่เอานำ
แล้วไป
อย่าไปสนใจ เอา ความคิด ที่เจ้าของมีประสบการณ์มา ใช้ให้เป็นประโยชน์แค่นั้น
รอบาน
เป็นเพียงพอนะครับ
รอ รอหน้าต่าง
ฝาก
รอหน้าต่าง
ไว้ให้คิดนำครับ
ประตู แล้วก็รอเหล็ก
ทุกอย่าง
ที่ขึ้นชั้นสองอีก